สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมที่รักซะเลยนะฮะ วันนี้อยู่ผม Professional Gamer และในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นไปเรียนรู้กับวิธีการรีสเตตัสและรีสกิลกันว่ามันวิธีการรีกันได้อย่างไร แล้วก็ไอเทมที่เราต้องการจะรีนั้นหาซื้อได้จากที่ไหนนะผม โดยหลักๆ แล้วไอเทมที่เราต้องการจะซื้อนั้นให้ทุกคนมาที่เมืองอาบาตาสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีมา เราก็สามารถที่จะวาร์ปคาฟ้ามาได้เลย โดยการผ่าน teleport กับคาฟ้าแต่ละเมืองนะผม แต่ถ้าใครอยากจะเดินมาเองก็สามารถที่จะเดินมาได้นะผม เดี๋ยวผมจะเปิด map ให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะผม ตรงนี้แล้วก็ world map ก็อยู่ตรงด้านล่างขวาสุดนะผมนี่ฮะนี่คือเมืองอาบาตานะผมนี่พอนเทล่าปุ๊บปุ๊บเมืองที่เราต้องมาก็คือเมืองอาบาตาตรงนี้นะผมนี่ฮะ จากนั้นแล้วก็ NPC มันก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางๆผมเป็นสัญลักษณ์รูปเพชรนะผมก็เป็นตัวคิตตันนะผมเป็นตัวนี้ผมคิตตันนะผมนี่ฮะจากนั้นเราก็ทำการซื้อรีสกิลเลยนะครับผมมันก็อยู่ราคาที่ 5,000 คิตตันเท่านั้นเองก็คือเพชรชมพูของเรานั่นเองนะผมก็อยู่ทางด้านอะไรอย่างนี้ผม นี่คือรีสกิลและนี่ก็คือรีสเตตัสตอนนี้ผมจะซื้อรีสกิลมานะผมว่ามันใช้งานกันได้อย่างไรผมซื้อรีสกิลมาแล้วในจำนวน 5,000 เพชรนะผม โดยหลักๆวิธีการใช้งานมันก็ไม่ยากครับผม ง่ายมากโดยการแค่ คลิกเท่านั้นเองนะผม นี่ครับนี่คือรีสกิลของผม ตอนนี้ผมก็มี 2 อันนะแล้วผมจะซื้อทำไมวะเนี่ยทั้งๆที่ผมมีอันนึงอยู่แล้วนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะกดใช้ได้เลยนะผม ถ้ากดใช้ปุ๊บเนี่ยสกิลที่เราอัพไว้เนี่ยมันก็จะหายไปหมดเลยผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสกิลที่เราอัพไว้กันนะผม นี่คือสกิลที่ผมอัพไว้นะผมอันนี้ฮะถ้าเราจะกดรีสกิลปุ๊บมันก็จะหายไปหมดเลยปั๊บ confirm นี่ฮะจากนั้นแล้วสกิลที่เราเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ถูกรีเซ็ตนะผม โดยการหายไปหมดเลย จากนั้นเราก็มาอัพใหม่นะผม นี่คือวิธีการรีสกิลส่วนรีสเตตัสก็ทำแบบคล้ายๆกันนะผม ก็มีเหมือนกันแหละ แค่เราซื้อมาแล้วก็กดคลิกนะผม ไม่ต้องไปเดินหา NPC ให้มันวุ่นวายนะผม แค่คลิกทีเดียวมันก็ได้แล้วนะผม โอเคครับ ส่วนนี้ผม Professional Gamer คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยผม แล้วเจอกันแน่นอน บ๊ายบาย